ครับ
อาจารย์ผมถามก่อนคำถามแรกณตอนนี้วันนี้วันที่สิบห้าเดือนแปดนะอาจารย์แล้วก็ตอนนี้เนี่ย
ครับ ครับ
นิ่งยังครับอาจารย์การโหวตนายกดูแล้วเสียงเสริงซาวเสียงแล้วจะนิ่งยังอาจารย์ฮะ
โอ้ยถ้านิ่งแล้วเราจะมานั่งคุยกันทำไมล่ะครับ ถ้ามันนิ่งเราก็ตกงานสิใช่ไหมฮะถ้ามันนิ่งเราก็แยกย้ายกันไปทำงานครับกลับบ้านนอนใช่ไหมครับ
เออ
แต่แต่เพราะมันไม่นิ่งไงเราสามคนเลยต้องมาเมาส์มอยกันต่อใช่ไหมครับ
อื
ครับอืม
ผมผมเรียนนะครับว่าวันนี้เนี่ยนะครับสถานการณ์เนี่ยยังอยู่บนความไม่นิ่งนะครับ
ม อืม
ครับ
ถ้าใครติดตามข่าวตั้งแต่เช้าเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยนะครับคุณอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยนะครับเป็นคนเปิดเผยข้อมูลเอง
อืม
นะครับว่าอีกวันสองวันเนี่ยก็จะมีการนัดหารือเรื่องรายละเอียดเรื่องโควต้ารัฐมนตรี
อืม อ่
ครับอืม
นะครับนั่นท่านให้ท่านท่านพูดในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยถูกต้องไหมครับ
า อืมครับ
ถูกต้องครับ
แล้วเราลองคิดว่าถ้าหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยพูดซะเปิดเผยขนาดนั้นเนี่ยแล้วพรรคอื่นเขาจะไม่เจรจาเหรอครับ
อื
อ๋อครับ
ถูกไหมฮะ
ม
เพราะนั้นคุณอนุทินพูดเรื่องนี้อย่างเปิดเผยว่าอีกวันสองวันเนี่ยจะเจรจาโควต้ารัฐมนตรีเนี่ยกับพรรคเพื่อไทยพรรคอื่นเขาก็ต้องเจรจาเหมือนกัน
ครับ
นะครับ
อืม
แล้วเรื่องนี้ผมเนี่ยอยากให้พวกเราจับตาดูนะครับว่าตอนนี้นะครับพรรคที่มาร่วมกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาเขาเหมือนกับว่าเขาส่งไม้ต่อในการพูดกันดี
อืม
นะครับคนที่หนึ่งนะครับคุณเต้ยกับคุณโอมก็เห็นว่าที่จุดประเด็นเรื่องนี้คนแรกก็คือคุณวราวุฒิศิลปอาชา
อ่าครับใช่เลย
อ่าใช่ครับ
นะครับที่บอกว่าเฮ้ยไม่ได้เว้ยจะโหวตเนี่ยนะต้องมาคุยกันก่อนใช่ไหมครับ
อืม
แล้ว หายไปสองวันนะครับวันนี้คุณอนุทินก็มารับไม้ต่อ
ครับ
อืม
นะครับโดยบอกว่าได้รับการประสานมาแล้วนะครับว่าจะคุยโควต้ารัฐมนตรีเนี่ยนะครับภายในวันสองวันนี้ความหมายของผมก็คือว่า
อืม
เวลาเอาข้อมูลพวกนี้มาเปิดนะครับบุคคลเหล่านี้เขาไม่ได้พูดในนามพรรคตัวเอง
ครับ
อืม
นะครับเพราะถ้าพูดในนามพรรคตัวเองเนี่ยครับคุณเต้ยคุณโอมเขาคงไม่มาพูดเปิดเผย
อืม อืม
อืม
นะครับเขาก็แอบไปเจรจากันสองพรรคนะครับแล้วก็ไม่ต้องบอกใครแต่เขาออกมาพูดเปิดเผยแบบนี้ย่อมหมายความว่าเขาพูดแทนอีกพรรคที่เหลือด้วย
อื
อื
นะครับ
ม
มครับ
นั่นแปลว่าคุณอนุทินจะบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาติดต่อกูมาแล้วนะว่าเจรจากับกูแล้วมึงล่ะ
อืม
นะครับได้รับการติดต่อหรือยังถ้ายังไม่รับติดต่อก็รีบกดดันซะ
อืม
ครับ
อืม
นะครับเพราะนั้นแล้วผมถึงบอกว่าสถานการณ์ในการจัดครม.วันนี้นะครับต้องบอกว่ามีความคืบหน้าแต่ยังไม่นิ่ง
อืม
ครับ
เออครับ
นะครับ
อืม
ครับ
แล้วการจัดครม.ที่ยังไม่นิ่งเนี่ยนะครับมันจะเป็นตัวกำหนดวันโหวตแหละ
ครับ
นะครับ
อืม
พรรคเพื่อไทยเนี่ยครับต้องการโหวตให้เร็วที่สุดพูดตรงๆนะอยากจะปิดจ็อบซะวันที่สิบแปดเลย
ครับ อืม
อืม
นะครับแต่พรรคอื่นเนี่ยนะครับเขาก็ต้องการเวลาต่อรองถูกต้องไหมครับเพราะถ้าโหวตให้พรรคเพื่อไทยเป็นนายกปุ๊บเนี่ยนะครับอำนาจในการเสนอชื่อแต่งตั้งครม.ตามกฎหมายเนี่ยมันเป็นอำนาจของนายกถ้าเกิดพรรคเพื่อไทยเบี้ยวก็เจ๊งสิ
ครับ ครับ
อ๋อ
ใช่ไหมครับ
อืม
เพราะนั้นก็ต้องมัดกันให้ชัดเจนก่อนว่ารัฐมนตรีนะครับแต่ละพรรคเนี่ยได้กระทรวงไหนนะ
ครับ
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 อืม
แล้วต้องลามไปถึงรัฐมนตรีช่วยแล้วผมกล้าฟันธงนะครับว่าต้องลามไปถึงว่ารัฐมนตรีช่วยคนนั้นเนี่ยต้องดูกรมอะไรในกระทรวงนั้นด้วย
โหลงละเอียดขนาดนั้นเลยเหรออาจารย์
อืม
ถูกฮะผมเล่าประสบการณ์ให้ฟังก็ได้มีการจัดรัฐมนตรีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับก็มีการสัญญิงสัญญาว่ารัฐมนตรีพรรคพรรคหนึ่งจะได้ตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์และดูแลกรมการค้าภายใน ปรากฏว่าพอแต่งตั้งแล้วก็เสร็จเบี้ยวเฉยเลย
อืม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องนี้มันเป็นตำนานครับว่าเวลาการเจรจานะครับในการจัดตั้งคณะรัฐมนตรีเนี่ยวันนี้เนี่ยเขาไปถึงกรมที่เขาดูแลด้วย
ครับ
มันไม่ได้จบ
อืม
แค่กระทรวงนะคุณโอมคุณ
อืมฮึ
ฮะ
เต้ย
ครับ
อ้าวผมพูดตรงๆนะอ้าวถ้าจะให้ผมเป็นรัฐมนตรีสำนักนายกเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าพรรคผมเนี่ยจะได้คุมอสมทหรือเปล่าเขาคุยกันถึงขนาดนี้
เออ อ๋อ อื
อันนี้อันนี้
ม
นะครับ
ยกตัวอย่างใช่ไหมครับ ยกตัวอย่างเนาะ
<laughs>
อันนี้เรื่องจริงครับเรื่องจริงอันนี้ไม่ใช่ตัวอย่างเลยอันนี้ประสบการณ์ชีวิตผมเลย
โอ้ ครับ
เออ
นะครับ
อ๋อ
อืม
เพราะผมก็เคยเข้าไปอยู่ในเคยได้ยินได้ฟังเคยได้รับรู้นะครับเรื่องแบบนี้ว่าในการเจรจาเนี่ยมันมีความละเอียดกันมากกว่าที่พวกเราคิด
อืม
นะครับ
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยนะครับผมก็ยังผมก็เลยจะสรุปว่าหนึ่งสถานการณ์การจัดตั้งครม.ต้องนิ่งก่อนถึงจะโหวต
ครับ อืม
โอ้โหอาจารย์
ครับ
ถ้าไม่นิ่งยังไงก็โหวตไม่ได้ครับเพราะว่าไม่งั้นแล้วเนี่ยเกิดโดนหักหลังกันขึ้นมาเนี่ยนะครับ
มา โอ้โห
อืม
มันมันเขาเรียกว่ามันเสียเหลี่ยมเสียทางการเมืองเสียหายกันเยอะนะครับ
อ๋อฮะ ครับ
อาจารย์ครับ
อาจารย์ครับมีมีเพิ่มเติมนิดนึงเพราะว่าทางคุณประเสริฐจันทรรวงทองเนาะสสสสบัญชีรายชื่อนะฮะเลขาพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาเพิ่งให้สัมภาษณ์กับนักข่าวนะฮะว่า
ครับ ฮะ ฮะ ครับ
เรื่องของการจะให้พรรคใดเนี่ยคือสืบเนื่องจากทางคุณอนุทินที่เราคุยกันนี่แหละว่าจะนั่งกระทรวงไหนยังไงเนี่ยคุณประเสริฐย้ำบอกว่า
ฮะ ครับ ครับ ครับ
จะมีการคุยหลังจากการโหวตนายกรัฐมนตรีเรียบร้อยแล้ว
ฮะ
อืม
ฮะฮะ
นี่เพิ่งให้สัมภาษณ์ไปนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮะไม่ไม่ใช่แค่คุณคุณประเสริฐนะ
ครับ
อ่าฮะ
แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งคุณธนกรก็บอกเช่นกันนะครับก่อนที่จะโหวตนายกเนี่ยก็อยากให้เคลียร์เรื่องเก้าอี้ให้จบก่อน
ครับ ครับ ฮะ ครับ
เออ
ฮะ
อ้าวแล้วมันแล้วสรุปมันจะยังไงอาจารย์
ยังไงเนี่ย
ฮะก็ก็ก็ผมถึงบอกนะฮะว่าเอ้าผมพูดตรงๆเลยนะ
ครับ
วันนี้เนี่ยนะครับรวมไทยสร้างชาติคือคุณธนกรกับคุณอนุทินเนี่ยนะครับเขาก็พูดแทนพรรคที่เหลือนั่นแปลว่าอะไร
ครับ
นั่นแปลว่าพรรคที่เหลือเนี่ยนะครับเขาไม่ให้เครดิตคนเจรจาของพรรคเพื่อไทย
อืม
นึกออกใช่ไหมครับก็คุณประเสริฐเป็นเลขาธิการพรรคพูดเนี่ยสองคนนี้เขาเชื่อที่ไหนอ่ะ ใช่ไหมฮะเพราะเขาเขาก็ยืนยันจุดเดิมเดิมนะครับว่าเฮ้ยมันต้องเคลียร์กันให้จบก่อน
อืม
ใช่ไหมครับแล้วคุณอนุทินเนี่ยนะครับพูดเนี่ยเขาไปถึงขนาดว่าอีกสองวันจะเจรจาเก้าอี้
ครับ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคุณประเสริฐออกมาพูดเนี่ยมันก็สะท้อนให้เห็นว่าหัวหน้าพรรคที่เขาจะมาร่วมรัฐบาลกันเนี่ยเขาไม่เชื่อถือทีมเจรจาของพรรคเพื่อไทย พูดตรงๆนะเขาส่งสัญญาณจะไปพันถึงคุณเศรษฐาโดยว่าเฮ้ยถ้าเจรจากันแบบนี้นะต้องเปลี่ยนตัวจากเศรษฐาเป็นอุ๊งอิ๊งไม่งั้นโหวตไม่งั้นไม่โหวตให้
อืม อืม
อืม
นะครับเพราะอะไรฮะเพราะเขาไม่เชื่อลูกหาบไงครับ เขาเชื่อเขาเชื่อสายตรงเจ้าของพรรค
อืม
อืม
นะครับเราถึงได้เห็นอาการแบบนี้แล้วยิ่งพรรคเพื่อไทยไปเล่นเกมแบบนี้นะครับผมเรียนตรงๆว่าคนที่เขาอยากจะมาร่วมเนี่ยเขาก็ยิ่งจะมีเงื่อนไขเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆในการจัดตั้งรัฐบาล
ครับอืม
นะครับผมคิดว่าวันนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยนะครับเอ่อก็ต้องก็ต้องพูดความจริงกันว่ามันไม่มีใครโหวตฟรีกันหรอก
อืม
นะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยนะครับคุณจะไปเจรจาอะไรก็พูดกับพูดกับสังคมตรงๆครับผมคิดว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาจะได้รู้ว่าเฮ้ยกระทรวงนั้นกระทรวงนี้เนี่ยขอโทษนะครับใครจะมาบริหารชาวบ้านเขาจะได้ตัดสินใจได้ว่าเฮ้ยหน้าตารัฐบาลมันยี้หรือเปล่าวะคุณก็แฟร์กับชาวบ้านหน่อยสิครับจะเป็นไรไปใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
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 คืองี้อาจารย์ฮะและทีนี้ฮะเอ่อแน่นอนครับว่าเป็นอันค่อนข้างแน่นะอาจารย์ว่าโหวตนายกครั้งต่อไปเนี่ยนะฮะแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยเนี่ยฮะก็
ครับ ครับ
ค่อนข้างจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะว่าจะเป็นคุณเศรษฐาแต่ด้วยตอนนี้กระแสที่แหมต้องบอกว่าตอนค่อนข้างแรงนะครับสำหรับคุณเศ
ครับ ครับ ครับ
อืม
รษฐาตอนนี้ก็มีหลายๆเรื่องนะประเดประดังเข้ามาเอ่อไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอ่ะที่คุณชูวิทย์ออกมาออกมา
ครับ ครับ อ่าใช่ใช่เมื่อกี้นี้ใช่ครับใช่ครับ
ออก ออกออกออกมาพูดนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของประเด็นต่างๆหรือแม้แต่กระทั่ง
ครับ
การจัดสรรเเรื่องของเก้าอี้เนี่ยนะฮะว่าแหมก็ยังไม่รู้เลยว่าใครจะนั่งตรงไหนอะไรยังอย่างนี้นะฮะโหวตรอบนี้มีโอกาสที่คุณเศรษฐาเนี่ยอาจจะพลาดเก้าอี้นายกไหมฮะ
ครับ ครับผม คือถ้าสถานการณ์เป็นแบบนี้ ยังไงเสนอชื่อคุณเศรษฐาไปก็เจ๊งครับ
อืม
อืม
นะครับคือผมเนี่ยตัดเรื่องนั้นเลยนะผมตัดเรื่องการจัดสรรเก้าอี้ก็ได้
อืม
นะครับสวเขาไม่โหวตให้คุณเศรษฐานะคุณคุณเศรษฐาจะเอาสวจากไหนมาโหวตให้อ่ะ
ครับ
นะครับผมเคยเรียนแล้วว่าสวชุดนี้เขาเป็นชุดที่เกลียดผลประโยชน์ทับซ้อน
อืม
นะครับแล้วยิ่งมีข้อมูลอะไรก็ตามที่ทำให้สวเขารู้สึกว่าเฮ้ยคุณเศรษฐาเนี่ยกำลังจะคล้ายๆกับลุงโทนี่หรือเปล่าเขายิ่งไม่ไว้วางใจ
อืม
อืม
นะครับสวชุดนี้เนี่ยเขาเป็นพวกมือปราบจำนำข้าวนะครับดังนั้นเนี่ยเขามีความหวาดระแวงตลอดเวลาว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับ
ครับ
ยังมีพฤติกรรมเหมือนเดิมเหมือนในอดีตหรือเปล่าใช่ไหมครับเมื่อมีอำนาจแล้วก็จะต้องมีข่าวคราวเฉาเรื่องนั้นเรื่องนี้เป็นต้น
อืม
อืม
นะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยยิ่งคุณเศรษฐานะครับเสนอคุณเศรษฐามาเนี่ยนะครับเขายิ่งไม่รับ
อืม
นะครับเพราะว่าเขามีความเห็นร่วมกันอันนี้ผมพูดอย่างเปิดเผยได้นะครับมีความเห็นร่วมกันว่า บุคลิกของคุณเศรษฐากับวิธีคิดเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงว่าจะคล้ายๆกับคุณทักษิณตอนเป็นนายก
อืม ครับ
อืม
นะครับก็คือว่าประสบความสำเร็จทางธุรกิจแล้วสุดท้ายก็ไม่พ้นเอาผลประโยชน์ส่วนตัวนะครับมาเป็นนโยบายของรัฐบาลแล้วก็กลายเป็น
อืม
อืม
คดีความที่ยืดเยื้อเรื้อรังจนจนมาถึงวันนี้
อันตรงตรงนี้ที่คือที่ทางสวเขากังวลใช่ไหมฮะ
นะครับ ใช่ครับแล้วสองนะครับผมจะเรียนไปกว่าว่าในโครงสร้างอำนาจทางการเมืองไทยนะครับเขาต้องการที่จะจับเออโทษเขาจะต้องการคุณอุ๊งอิ๊งเป็นตัวประกัน
ครับ
อืม
อืม
นะครับถามว่าหลักประกันอะไรล่ะที่จะทำให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับเป็นเด็กดีนะครับเป็นคนดีแล้วกันไม่มีความเสี่ยงเรื่องจะต้องจะต้องไปดำเนินการเหมือนกับ ในอดีตวิธีการเดียวก็คือว่าก็คุณอุ๊งอิ๊งก็ต้องเป็นตัวประกันในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี นะครับ
อืม
อืม
เพราะว่าอะไรฮะเพราะเขามั่นใจว่าลุงโทนี่และเครือข่ายเนี่ยนะครับก็จะไม่กล้าทำอะไรที่ล้ำเส้น
อืม
นะครับเพราะถ้าทำอะไรที่ล้ำเส้นเหมือนในอดีตที่ผ่านมาเช่นกรณีข้าว จี ทู จี จำนำข้าวเนี่ยนะครับ
ครับ
คนได้รับผลกระทบเนี่ยมันก็คือลูกสาวลุงโทนี่เอง
อืม
อืม
นะครับนี่จึงมันจึงเป็นความลงตัว นะครับทั้งโครงสร้างอำนาจนะครับแล้วก็ความหวาดระแวงของสวที่มีต่อพฤติกรรมอ่าเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อน
ครับ
นะครับผมถึงเรียนว่าตัดเรื่องจัดเก้าอี้ครม.ออกเนี่ยคุณเศรษฐาเนี่ยนะครับก็ยากที่จะผ่านสวชุดนี้สวชุดนี้เขาไม่ยกมือให้คุณเศรษฐาในจำนวนที่ทำให้คุณเศรษฐาเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีครับผม
อืม
อืมครับผมถามเพิ่มเติมแล้วกันแสดงว่าเหมือนที่อาจารย์กำลังพูดเนี่ย
ครับ
ในการโหวตนายกในวันโหวตเนี่ยแสดงว่ามันจะไม่จบแค่วันเดียวมันจะมีเหมือนคล้ายๆตอนที่คุณเอ่อมีการโหวตคุณพิธาถูกไหมหลายๆรอบอย่างนั้นถูกไหม
ถูกต้องครับผมถึงได้เรียนกับพรรคเพื่อไทยไงครับว่าแล้วยิ่งโหวตนะครับยืดไปม้วนเดียวไม่จบเนี่ยนะครับรัฐบาลลุงตู่เขาก็ตั้งตำแหน่งอื่นๆเพลินไปเรื่อย
อืม
ถูกไหมฮะก็วันนี้เขาก็ยังกล้าตั้งเลขาธิการปปส
อืม
ใช่ไหมครับยังกล้าโอนอะไรฮะคุณธนุรัตน์หลักบุญอะไรนะตำรวจน่ะ
ครับ
ครับ
เห็นไหมฮะ
ข้ามห้วยเลย
แล้วยังไม่รวมตำแหน่งอื่นอีกถูกไหมฮะ
อือฮึ
ครับ
คราวนี้ทหารตำรวจเนี่ยวันวันที่ยี่สิบสี่เนี่ยสภากลาโหมจะประชุมอนุมัติโหโยกย้ายนายพลแล้วผบเหล่าทัพ
อืม
เพราะนั้นถ้าวันที่ยี่สิบสองเนี่ยโหวตไม่จบเนี่ยนะครับเป็นอันว่าผบเหล่าทัพทุกเหล่าทัพก็ไม่ใช่ คนที่พรรคเพื่อไทยจะเข้าไปมีส่วนในการพิจารณา
อืม
ใช่ไหมฮะแล้วถัดไปอีกสัปดาห์หนึ่งพรบตำรวจแห่งชาติเขาก็บอกแล้วว่าตั้งผบตรกับนายพลทุกตำแหน่งต้องจบภายในสิ้นเดือนสิงหา
อืม
นะครับเพราะนั้นตำรวจก็จะเสร็จอีกอีกหน่วยงานหนึ่งใช่ไหมครับแล้วถ้าโหวตยืดยืดเยื้อไปนะครับสมมุติไปโหวตใหม่กันตอนต้นเดือนกันยาคราวนี้นะครับก็จะเป็นถึงคิวปลัดกระทรวงอธิบดียันพานโรงยันคนขับรถนะครับ
อืม
นะครับเพราะนั้นนี่คือสิ่งที่พรรคเพื่อไทยต้องประเมินความเสี่ยงเอา
ครับ
นะครับผมถึงได้เรียนเตือนดังๆว่าถ้าท่านจะเสนอชื่อคุณเศรษฐาก็เป็นสิทธิ์ของท่านก็เป็นมติพรรคอันนี้ผมไม่ได้ไป ผมไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวอะไรนะครับก็เป็นสิทธิ์ของท่านแต่ท่านก็ต้องประเมินสถานการณ์เอา
ครับ
อืม
นะครับว่าถ้าท่านเสนอคุณเศรษฐาไปแล้วเนี่ยนะครับมันไม่ผ่านนะครับนั่นก็แปลว่าการแต่งตั้งเครือกลไกของรัฐที่จะมาเป็นมือเป็นไม้ท่านเนี่ยนะครับ
อืม
ท่านก็ไม่ได้ตั้ง
อืม
นะครับเพราะนั้นถ้าท่านมาเป็นรัฐบาลเนี่ยท่านก็จะอยู่ในภาวะบริหารงาน
ครับ
ด้วยความยากลำบาก
ครับ
อืม
นะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานเนี่ยนะครับลุงตู่เขาตั้งหมดแล้ว
ครับ
นะครับ
อืมอาจารย์ครับแหม่แวกเวลามันมีน้อยนะฮะไม่ถึงไม่ถึงยี่สิบ
อืม
ครับผม
นาทีอาจารย์ผมถามงี้ดีกว่าฮะถ้าเกิดว่าตอนนี้สถานการณ์เหมือนเหมือนว่ากำลังจะบีบทางให้คุณเศรษฐาเนี่ยฮะก้าวเป็นนายกรู้สึกมันจะแคบลงเรื่อยๆนะครับแล้วก็เหมือนว่าจะเปิดกว้างให้ทางคุณอุ๊งอิ๊งนะครับคุณแพทองธารเนี่ยเข้ามา
ครับ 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 ครับ
ชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเองแต่ว่าด้วยอย่างที่อาจารย์บอกถ้าเป็นอย่างที่อาจารย์บอกนะว่าตำแหน่งเนี้ยโอ้โหมันค่อนข้างสุ่มเสี่ยงมากสำหรับคุณอุ๊งอิ๊ง
ครับ ครับ
นะฮะที่จะต้องเจอกับแรงกระทบอะไรหลายอย่าง
ครับ
อันนี้ที่ผมต้องเรียนถามตามตรงว่าทางถ้าถ้าเป็นทางครอบครัวของเพื่อไทยเนี่ยฮะหรือแม้แต่ตั้งเอ่อครอบครัวของคุณอุ๊งอิ๊งเองเนี่ยครับเขาจะยอมให้คุณอุ๊งอิ๊งนั่งตำแหน่งนี้หรือไม่ฮะหรือถ้าไม่ยอมเนี่ยตำแหน่งการบวชครั้งต่อไปมันจะไปในทางไหนฮะอาจารย์ฮะ
ครับ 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 คือวันนี้เนี่ยมันต้องจบที่คุณอุ๊งอิ๊งครับเพราะว่าลุงโทนี่ท่านท่านจะกลับบ้าน
ครับ
นะครับเราต้องเข้าใจนะครับว่า หลุดจากรอบนี้ไปลุงโทนี่กลับเมืองไทยเนี่ยต้องมาในสภาพอื่นนะครับที่ไม่ใช่ตัวเป็นๆนะครับคือหมดโอกาสกลับเมืองไทยแบบตัวเป็นๆจับต้องได้โดยสิ้นเชิงอันนี้ผมพูดตรงๆเลย
อืม ครับ
อืม
นะครับแล้วถ้าไม่ใช่คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะครับก็อย่าไปหวังจากคุณเศรษฐาเพราะคุณเศรษฐาเนี่ยเขาคือลูกน้องฮะเขาไม่ใช่ลูกในไส้
อืม
อืม
แล้วแถมก็ไม่ใช่ลูกน้องสายตรงลุงโทนี่ด้วยเขาคือลูกน้องนายกยิ่งลักษณ์
อืม
นะครับ
อืม
แล้วลุงโทนี่เนี่ยเคยมีบทเรียนตอนท่านนายกสมัครเราคงจำได้
ครับ
นะครับตอนนั้นเนี่ยนะครับหลายคนก็ทราบว่าก่อนท่านนายกสมัครมาเป็นนายกเนี่ยก็คงมีการพูดคุยกับลุงโทนี่ในหลายเรื่อง แต่เมื่อท่านนายกสมัครเข้ามาทำงานแล้วเนี่ยก็พบว่าสมมุติท่านเคยคุยกันไว้ร้อยเรื่องเนี่ยท่านอาจจะทำได้สักประมาณแค่ ไม่ถึงห้าสิบเรื่องหรือทำได้แค่ยี่สิบเรื่อง ใช่ไหมครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยลุงโทนี่ท่านเคยได้รับบทเรียนตรงนี้มาแล้วท่านก็รู้ว่าเวลาของท่านเนี่ยก็เหลือไม่เยอะที่จะกลับประเทศไทยแล้วก็ได้รับการอำนวยความสะดวกการดูแลเป็นอย่างดีเนี่ยนี่จึงเป็นปัจจัยหลักครับที่ทำให้ลุงโทนี่เนี่ยก็ถอยจากตรงนี้ไม่ได้นะครับ
อืม
เพราะถ้าปล่อยให้เกมเลยเถิดไปถึงคุณอนุทินของกับลุงป้อมมายิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลยเพราะนั้นเส้น
อืม ครับ
deadline สุดท้ายเนี่ยยังไงก็ต้องเป็นคุณแพทองธารครับ
อืมครับแต่ว่าถ้าถ้ามองในมุมนี้ถ้าสมมติว่าเป็นคุณอุ๊งอิ๊งจริง
อืม
ผ่านด่านสวไหมฮะ
ถ้าเป็นคุณอุ๊งอิ๊งผ่านครับเพราะอย่าง ที่ผมเรียนฮะว่าขั้วอำนาจเดิมเนี่ยนะครับเขาต้องการที่จะให้คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเป็นตัวประกัน
ครับ
ในการกำกับพฤติกรรมของพรรคเพื่อไทยและเครือข่ายของลุงโทนี่อยู่แล้ว
อืม
นะครับเพราะว่าสวชุดนี้เนี่ยนะครับเขามีความหลังฝังใจว่าพรรคเพื่อไทยในอดีตเนี่ยนะครับเวลาขึ้นมามีอำนาจเนี่ยก็จะมีข่าวคราวเรื่องทุจริตคอร์รัปชันเสมอ
อืม
อืม
นะครับดังเช่นกรณีข้าว จี ทู จี และจำนำข้าวเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก่อนการรัฐประหารไงครับ
อืม อืม
ครับ
ได้ไหม <laughs> อ่าอ่านะฮะอาจารย์พอดีมีคนมีคุณผู้ฟังส่งคำถามมานะฮะแหมอันนี้คำถามของคุณผู้ฟังนะอาจารย์นะให้ให้อาจารย์ตอบนะอาจารย์เอาเอาเบาๆพอนะอาจารย์ไม่ไม่
ได้ครับ ครับยินดีครับ ได้ครับ
ไม่ต้อง hardcore
<laughs> ได้ครับ
เขาบอกที่อาจารย์พูดมาเนี่ยฮะอาจารย์เชียร์คุณอิงคุณอุ๊งอิงใช่ไหมครับไหนเขาถามมาสุภาพนะ
ฮะ คือจะเรียนอย่างผมเนี่ยไม่เคยเจอคุณอุ๊งอิ๊งแล้วก็ไม่เคยเชียร์คุณอุ๊งอิ๊ง
ครับ
นะครับแต่ผมมองในมุมว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นจุดศูนย์กลางของทุกฝ่าย
อืม
นะครับหนึ่งคือกลุ่มพรรคร่วมเนี่ยก็รู้ว่าคุณหมอชลน่านหรือทีมพรรคพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับที่เจรจากันอยู่เนี่ยไม่ได้มีอำนาจในการตัดสินใจตัวจริงว่าพรรคไหนจะได้กี่เก้าอี้
ครับ
ใช่ไหมครับทุกคนก็อยากจะคุยกับลุงโทนี่กันทั้งนั้นแล้วใครที่เป็นสัญลักษณ์ของใครที่เป็น เลือดเนื้อเชื้อไขของลุงโทนี่นะครับก็มีคุณอุ๊งอิ๊งคนเดียวใช่ไหมครับ
อืม
เราดูวันที่คุณอุ๊งอิ๊งนำทีมไปพบพรรคก้าวไกลก็ได้สุดท้ายคุณอุ๊งอิ๊งก็ก็ต้องนำทีมเองไม่ใช่คุณเศรษฐา
อืม
ซึ่งผมก็เคยเรียกร้องว่าอ้าวแล้วคุณเศรษฐาแกหายไปไหนวะ
อืม
นะครับ
อืม
อันนี้ประเด็นที่หนึ่งนะครับในแง่ของพรรคร่วมเนี่ยนะครับเขาไม่ไว้ใจลูกหาบพรรคเพื่อไทยเขาต้องการที่จะดีลกับตัวแทนโดยตรงของลุงโทนี่
อืม
อืม
นะครับสองสวเนี่ยเขาไม่ไว้ใจบุคลิกอย่างคุณเศรษฐาเพราะเกรงว่าจะมีผลประโยชน์ทับซ้อนซ้ำรอย
ครับ
อืม
ลุงโทนี่ตอนเป็นนายก
อืมฮึ
แล้วก็สามนะครับขั้วอำนาจ อื่นๆเนี่ยนะครับเขาต้องการให้คุณอุ๊งอิ๊งน่ะเป็นตัวประกันพฤติกรรมของ
อืม
ลุงโทนี่และเครือข่ายรวมถึงพรรคเพื่อไทยซึ่งเคยมีพฤติกรรมทุจริตคอร์รัปชันมาในอดีตนะครับ
อืมครับอืมนะ
อืมครับ ถามถามอาจารย์ก่อนนะจะมีเวลาสักเล็กน้อยอาจารย์คิดว่าโหวตนายกนี้สิบแปดหรือยี่สิบสอง
ผมคิดว่าจะเป็นวันที่ยี่สิบสองนะครับ
ครับ
เพราะว่าวันที่สิบแปดเนี่ยผมคิดว่าการเจรจาการในการจัดสรรเก้าอี้ครม.นะครับมันมันยังไม่สะเด็ดน้
อ่
ครับ
ำนะครับแต่แน่นอนนะครับพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาอยากโหวตสิบแปดแน่นะครับ
า
อืม
อืม
เพราะโดยวิธีคิดก็คือว่า
อยากปิดเกมใช่ไหมฮะ
ปิดจ็อบปิดจ็อบใช่ไหมฮะ
เราต้องนายกก่อนใช่ไหมฮะต้องปิดจ็อบก่อนอำนาจมันถึงจะมาใ
อืม
ครับ
ช่ไหมครับขณะเดียวกันพรรคร่วมก็รู้ว่าถ้าขืนฉันให้แกเป็นนายกฉันก็เจ๊งเหมือนกัน
อื
ครับ
ครับเพราะนั้น
มนะฮะ
<laughs> อ่าอ๋อชัดเจนครับ
มันก็ต้องกดดันกันแบบนี้แหละครับครับผม
ครับแหมมาอ่ะถือว่าชัดเจนวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากนะครับที่มาพูดคุยในรายการนะครับ
ครับ ครับยินดีครับได้ครับ
ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดี
ขอบพระคุณ
ครับ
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 ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ